แฟนๆ สาลิกาดงว่ายังไงครับ มีรายงานว่านิวคาสเซิลพร้อมเซ้งต่อเฟร์รานตอเรสมาจากบาร์เซโลนานะครับอือหืออันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Fisher Case ครับ ออกมารายงานว่าตอนนี้บาร์ซ่าไม่ปิดโอกาสปล่อยตัวแนวรุกวัย ยี่สิบสาม ปีอย่างเฟร์รานตอเรสออกจากทีม เพราะผลงานไม่เป็นไปตามที่บาร์ซ่าต้องการเลยนะครับทำให้ตอนนี้นิวคาสเซิลพร้อมอ้าแขนรับตอเรสหากว่าบาร์ซ่าเปิดทางขายเขาออกจากทีมในอนาคต และส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าบาร์ซ่ามองว่าการปล่อยตัวนักเตะออกไป อาจจะได้รับราคาที่ดีเพื่อนำไปต่อยอดในตำแหน่งอื่นๆที่จะซื้อนะครับเอ่อคาดว่ามีโอกาสที่นิวคาสเซิลอาจจะลองสอบถามข้อมูลไปยังบาร์ซ่าเกี่ยวกับการคว้าตัวเฟร์รานตอเรสโดยฝั่งบาร์ซ่าเนี่ยจ่ายเงินราวๆ สี่สิบ ล้านยูโรเพื่อดึงมาจากแมนซิตี้เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แม้ทางฟิชเชอร์เคสจะบอกว่าบาร์ซ่าไม่พอใจผลงานโดยรวมของเฟร์รานตอเรสแต่นักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้นะทำผลงานดีนะครับ ห้า ประตูกับสอง แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบหก นัดในฤดูกาลนี้ ปัจจัยสำคัญคงหนีไม่พ้นเรื่องค่าตัวครับเพราะหากนิวคาสเซิลทุ่มเงินตามที่บาร์ซ่าต้องการแล้วเนี่ยอาจจะส่งผลให้การเจรจาคืบหน้าไปอย่างรวดเร็วเลยสำหรับ อนาคตของเฟร์รานตอเรสนะครับ นิวคาสเซิลพร้อมเซ้งต่ออยู่แล้วหากว่าบาร์ซ่าไม่ต้องการนักเตะคนนี้ครับฟอร์มดีตั้งแต่อยู่กับแมนซิตี้นะครับพอไปบาร์ซ่าก็ตัวเลือกเยอะนะครับได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างแต่ลงทีไรก็ผลงานแจ่มจันเมืองพิจิตรอยู่แล้วสำหรับเฟร์รานตอเรสครับโอ้โห ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของแข้งรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม